ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องรอคลอดแล้วค่ะ <laughs> ห้องเร่งคลอดเนี่ยถ้าจะคลอดต้องขึ้นไปคลอดข้างบนนะ เรามาดูห้องรอคลอดของเราดีกว่า นี่เป็นไง แล้วก็นี่คือเป็นเตียงที่เราจะนอนคืนนี้ อันนี้เป็นเตียงเร็วนะคะ นี่ เลี้ยวเข้ามาได้เนาะ นี่นะคะ ในตู้เขาก็จะมีเสื้อนี้ให้เราของ คนไข้ แล้วก็มี อะไรวะ ขนหนู ก็นี้เหมือนแบบผ้าซับน้ำเข้าป่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีที่ให้เรา ใส่เสื้อผ้า ผ้าอนามัยเยอะแยะเต็มไปหมด อ๋อ นี่เป็นห้องครัว คนไข้ เฮ้ย มีคอนเฟลกให้ด้วยอ่ะ เป็นไง มีคอนเฟลก เป็นไง ของกินรอคลอด ขนมปัง ทีกาแฟ แจม นม นม โยเกิร์ต แตงกวา ชีส มาหมดค่ะ กาแฟ แล้วก็เครื่องไมโครเวฟ นี่ค่ะ ห้องคลอดของสวีเดน <laughs> โซสวีเดน หน้าตาเป็นแบบนี้ ห้องเดี่ยว นี่คือเตียงที่เราจะ คลอดลูกนะ เราคลอดลูกที่ห้อง 103 แล้วนี่คือ ห้องอาบน้ำ มี bathtub ด้วย แล้วก็มีบอลลูน อันนี้ก็คือเตียง นี่ก็เรียวนอนไหนเนี่ย
โซฟาที่เราเห็นวางของอยู่ตรงนั้นพับออกมาเป็นเตียงได้ค่ะ สามีนอนตรงนั้นเลย
นี่คือกระเป๋าของเราค่ะ ป่ากับข้าวแล้วก็อะไร
Ground chicken with pepper sauce and root vegetables, and here's some meatballs.
ตอนนี้นะคะ เราย้ายมาอยู่ที่ฝั่ง BB เนาะ เป็นฝั่งพักฟื้นของคนที่คลอดนะคะ ก็จะไม่รวมอยู่กับ ตึกที่คลอดนะคะ นี่เป็นห้องของเรา แล้วก็ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็นี่ ลูกกับคุณพ่อนะคะ เขาให้ skin to skin ตอนนี้ที่สวีเดน ไม่ใช่ตอนนี้หรอก อยู่กับแม่ไม่กินนะ อยู่กับพ่อกินนะ เขาให้ความสำคัญกับ skin to skin มากเลยเงี้ย ให้แบบ ครอบครัวอยู่ด้วยกันสัมผัสกันนะคะ